พะโล้ทรงเครื่องเป็นเมนูที่เจยุ้ยทำขายบ่อยๆค่ะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยกินเนี่ยลองดูคลิปนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนค่ะ ต้มไข่นะคะ ไข่ต้มเนี่ยสำคัญนะคะทุกคน ถ้าเราต้มไข่ไม่สวย ไข่แดงแตกเนี่ยน้ำพะโล้ของเราก็จะไม่น่ากินนะคะ พะโล้แบบนี้เนี่ยที่ร้านของเจยุ้ยจะใส่หน่อไม้ด้วยค่ะ ใส่หน่อไม้อัดนะคะ หรือว่าหน่อไม้ที่เราทำคลิปหน่อไม้ต้มยานางนั่นแหละค่ะ ใช้ได้นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นผักกาดดองนะคะนำทุกอย่างมาหั่นแล้วก็เตรียมไว้ค่ะทุกคนตามในคลิปเลยนะคะ ผักกาดดองเนี่ยถ้าเราได้มาแล้วมันเปรี้ยวเกินไปนะคะ ให้แช่น้ำไว้นานๆค่ะทุกคน แล้วก็หั่นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็บีบน้ำออกให้หมดค่ะ ชิ้นก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าไปหั่นยาวมากนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวตักใส่ถุงยากนะ ส่วนเต้าหู้ก็จะใช้แบบนี้ค่ะ นำไปหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทอดให้เหลืองค่ะ เวลาที่เราทอดเต้าหู้ทำพะโล้เนี่ยไม่ต้องทอดแข็งนะคะทุกคน วิธีทำของร้านเจยุ้ยเนี่ยทำแบบนี้นะคะทุกคน ก็คือจะผัดอบเชย ผัดโป๊ยกั๊ก ผัดผงพะโล้นะคะ กระเทียมทุบแล้วก็ข่าทุบค่ะ ผัดแบบนี้ให้หอมนะคะ เวลาที่เราผัดเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ พอทุกอย่างหอมนะคะ เราก็จะใส่เป็นขาหมูลอกลงไปนะคะ วันนี้เราจะทำให้ดูในปริมาณหม้อเบอร์ สี่สิบห้า นะคะ ก็จะใช้ขาหมูประมาณ สามกิโลนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ผัดขาหมูให้เข้ากับเครื่องต่างๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะแล้วก็หยอดน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เคี่ยวให้น้ำตาลเริ่มละลายเลยค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนของวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราจะไปบอกในคอมเมนต์นะคะ เข้าไปอ่านกันได้ค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ และน้ำจากขาหมูเริ่มซึมขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ก็จะมีไข่ต้มนะคะ เอ่อ เต้าหู้ทอดค่ะทุกคน แล้วก็หน่อไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นผักกาดดองที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนวิธีทำแบบนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากการทำไข่พะโล้ธรรมดานะคะ ก็คือทำตามคลิปเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนวิธีได้ตามต้องการนะคะ พอเราใส่ผักกาดดองลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงที่เจยุ้ยใส่เนี่ยก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยเนี่ยใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเจยุ้ยรู้สึกว่าใส่แล้วมันนัวขึ้นค่ะ ทุกคนมันปรุงง่ายขึ้นนะคะ พอใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วเนี่ยเราก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปค่ะ ซีอิ๊วดำเนี่ยเราต้องค่อยๆใส่นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราใส่ดำเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราแก้ยากนะ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเคี่ยวนานค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือรสดีนะคะ น้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็ผงนัวค่ะ แล้วก็หยอดน้ำลงไปเพิ่มเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็เคี่ยวต่อเลยนะคะ เราจะไม่คนนะคะ จนกว่าพะโล้ของเราเนี่ยเริ่มมีน้ำซึมขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ลองพลิกดูนะคะว่าไข่เนี่ยเขามีสีสวยสม่ำเสมอหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าสียังไม่เข้มตามต้องการเนี่ยเราสามารถเติมซีอิ๊วดำหวานได้นะคะ แต่ว่าต้องค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแก้ยากนะคะ พอพะโล้ของเราเริ่มมีน้ำขึ้นมาแบบนี้นะคะ เจยุ้ยก็จะใส่น้ำเพิ่มลงไปให้ถึงขอบหม้อเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะตุ๋นต่อนะคะ จนกว่าเนื้อหมูหรือว่าผักต่างๆของเราจะสุกเปื่อยดีเลยค่ะ แล้วเราก็ชิมรสชาติที่ชอบนะคะ เคี่ยวจนกว่าทุกอย่างจะสุกทุกอย่างจะเดือดนะคะ ทุกคนแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ หน้าตาเนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ยจะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพะโล้ทรงเครื่องนะคะ จะมีทั้งไข่ มีทั้งหมู มีทั้งผักต่างๆนะคะ ทุกคน รสชาติเนี่ยก็ชิมได้ตามใจชอบเลยนะคะ รสชาติที่เจยุ้ยทำเนี่ยก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ลองไปทำขายกันได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ